I'm a good student.
I'm a good student.
คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาว่าใจง่ายค่ะอาจารย์อดัมภาษาอังกฤษจะพูดยังไงดีค่ะ
ทำไมรู้สึกว่าเวลาซูชิงถามคำถามนี้ซูชิงแบบมีความสุขมากๆ ยิ้มแย่ๆแบบ
ไม่มันเป็นอะไรที่สนุกไงคือคำถามอย่างนี้เวลาคุณตอบมาแล้วมันสนุก
ใจง่าย <laughs> ง่ายๆครับ hard easy ฮะ hard ก็
ไม่ใช่ easy hard หรอคะ
easy hard อ๋อถูกครับถูกครับ
เป็นอะไรกับ easy pass คะ
<laughs> ไม่เกี่ยวนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วจะใช้คำว่า easy นะครับ easy นะครับ
ค่ะ
easy นะครับ จะสังเกตนะครับ มีเสียงสั่นในลำคอนะครับ E A S Y ออกเสียงว่า E อ่าเหมือน E E E แล้วก็ Z E E easy easy easy
Easy
แต่ว่าถ้าถ้าพูดว่า
easy
I'm easy going she's easy going he's easy going ก็คือเป็นคนที่เข้ากับคนง่าย หรือว่าเป็นคนที่สบายสบายๆชิลๆอ่าด้านบวกนะครับ This is very positive.
อ่า อันนี้เป็นคำที่เป็นไปทางด้านบวก อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้พูดได้ Adam is easy going.
Thank you. แต่ว่าถ้าตัด going ออกไป
Adam is easy.
โอ้โห นี่แหละใจง่ายนะครับ She's easy, he's easy อันนี้ก็เป็นคำด่าได้นะครับ เป็นด้านจริง
ค่ะ
ๆ มันแล้วแต่นะครับ เพราะว่าถ้าบอกว่า it is easy ก็คือง่ายเฉยๆนะครับ
อือฮึ
This is easy อ่า This is an easy task.
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ง่ายนั่นแหละ ง่ายได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนนะฮะแล้วบอกว่า he's easy อันนี้ก็เป็นด้านลบแน่นอนนะครับ
คือมันแปลว่าฉันเป็นคนง่ายๆ ไม่ได้เหรอคะอาจารย์อดัม I'm easy I'm easy ฉันเป็น <laughs> มันต้องมันไม่ได้แน่ๆเลย
ห้ามพูดแบบนี้ไม่ดีนะไม่ดีฮะ อย่าพูดแบบนี้นะครับ I'm easy going ดีกว่านะครับ I'm easy going.
I am easy. โอเคโอเค
I'm I'm a chill person. I'm uh, down to earth ติดดินอย่างนี้นะครับ I I'm not uh, high maintenance.
ค่ะ
High maintenance ก็คือไม่ได้เป็นคนเยอะนะครับ ไม่ได้เป็นคนที่แบบเอ่อเรียกร้องความสนใจอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็คือ I'm I'm down to earth นั่นแหละ
ค่ะ จากปฏิกิริยาที่ซูชิงพูดว่า I am easy แล้วอดัมหัวเราะขนาดนั้นเนี่ยก็พอจะรู้แล้วค่ะว่าไม่ควรจะพูด
หรือมีคำอื่นๆนะครับที่อาจจะไม่ดีนะครับต้องเออระวังในการใช้แล้วกันนะครับ ก็คือ he or she gets around ถ้า
ค่ะ
around ก็คือรอบๆ ใช่ไหม gets around ก็คือไปนอนกับทุกคนนั่นแหละครับ คือนอน
ค่ะ
หลายๆที่นะครับหลายๆที่
ถ้าไม่รู้นี่ก็อาจจะแค่คิดว่าแบบเป็นคนที่ไปเที่ยวเยอะหรือเปล่า เดินทางท่องเที่ยวเยอะ
She gets around หรือว่า she's ถ้าเป็นคำที่เป็นทางการที่แปลว่าสัมสอนก็คือคำว่า promiscuous. He's promiscuous หรือ she's promiscuous. So don't be promiscuous, okay?
ค่ะ
Don't be easy, okay? หรือบอกว่าถ้ามีคนมาจีบเราคิดว่าคุณใจง่ายนะครับ เราอยากจะบอกเขาว่า hey, I'm not that easy. ไม่ได้ใจง่ายขนาดนั้น You have to put some more effort into it. คุณต้องมีความพยายามมากกว่านี้อะไรประมาณนี้ก็ดี
ค่ะถ้าเล่นตัวล่ะคะเล่นตัว
อ๋อเล่นตัวก็คือ to play hard to get.
Quit trying to play hard to get with me. เลิกเล่นตัวได้แล้วนะครับ
อะไรใจง่ายก็บ่น เล่นตัวก็บ่น <laughs> จะเอาอะไรกันแน่คะ
หรืออย่างนี้ก็ได้ถ้าบอกว่าอ่าอ่าการทำให้เขาประทับใจเป็นสิ่งที่ยากนะครับ ก็คือ she is really hard to impress อันนี้คือแบบ
ค่ะ อืม
จีบยากนะครับ
จีบยากนั่นเอง
อ่า
ค่ะ คุณผู้ชมก็ได้ทราบแล้วนะคะ
โอเค
ว่าถ้าหากต้องการที่จะพูดถึงค่ะ อาการความรู้สึกใจง่ายนะคะ ไปจนถึงการจีบยากจีบไม่ติดสักทีเนี่ย ภาษาอังกฤษจะพูดยังไงค่ะ
Can I get a glass of water? Can I get a glass of water?
Can I get a glass of water?
อ๋อเป็น glass นะครับ glass and glass ทั้งอเมริกันและอังกฤษนะครับ ไม่ข้ามเสียงควบกล้ำครับ ต้องเป็น glass ทั้งคู่ครับ กะละกะละกะโหลกกะลา glass oh yeah glass
Glass.
โอเค หรือสนามหญ้า I'm gonna hang out uh, on my grass tonight. <laughs> โอเคพูดเป็น